ก็เป็นแผนกตกแต่ง นะแผนกตกแต่งรูปองค์ไม้แล้วก็ร่วมกับคณะลูกศิษย์ ที่หลายๆองค์ที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขออภัยด้วย นะครับบางทีก็อาจจะนอนดึกสักนิดหนึ่ง นะนอนดึกตื่นเช้า แล้วก็ท่านพระอาจารย์สมชัย สุรชโร ทโยแล้วก็ท่านพระอาจารย์ ส่วน อนุตตโร แล้วก็ วิญญาธิการนะนี่ก็เป็นจากพระครูธีรธรรมภิรักษ์แล้วก็ท่านอาจารย์นาที นะนี่ก็เป็นวันนี้ก็มีพระเดชพระคุณหลวงปู่แสงปัญญาทโร นะจะมาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมและก็จะได้กราบอาราธนานิมนต์ท่าน นะแสดงพระธรรมเทศนาสักหนึ่งกัน นะยังไงก็คงจะขอรบกวนครูบาอาจารย์นะครับ กราบฝากนิมนต์ ท่านพระอาจารย์สายันด้วยนะครับ แล้วก็จะมาเป็น
ท่านพระอาจารย์สายันจึงฝากประชาสัมพันธ์นะอยู่เสมอว่า ได้กราบอาราธนานิมนต์ครูบาอาจารย์นะที่สะดวกที่จะขึ้นถวายจตุปัจจัยบางส่วน ต่อท่านแม่ชีพราหมณ์นะแม่ชีพราหมณ์ก็เช่นเดียวกันนะแม่ชีพราหมณ์แม่ชี โกนหัวแล้วก็ไม่โกนหัว นะยังไงก็ขอฝากแล้วก็อีกอันหนึ่งนะก็จะ เป็นห่วงนะเป็นห่วง สำหรับคุณแม่ชี ทั้งหลาย โดยเฉพาะที่เป็นยังหนุ่มยังแน่นอยู่ นะจึงอยากจะให้มารวมรวมกัน ข้างนอนก็จำเป็นต้องมีหลายปัจจัย นะที่จะ ไปด้วยนะ อันนี้ก็จึงขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งในเช้านี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ในตอนเย็นก็จะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งที่อยู่ ในช่วงค่ำๆสักนิดหนึ่ง นะก็ก่อนจะถึงเวลา สิบเก้านาฬิกา นะก็คงจะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง นะเพื่อที่เผื่อผู้ที่เดินทางมากินลมชมวิวตากอากาศแล้วก็อยู่เงียบๆตามลำพังตาม ป่าม่วงตามอะไรก็ไม่สมควรที่จะไปโดยเฉพาะเป็นผู้หญิง นะก็ขอให้มานอน ส่วนที่ปลอดภัย นะเพื่อที่จะดูแลรักษา ความสงบ หรือว่าความปลอดภัยได้ง่ายมากขึ้น โจรอะไรทำนองนั้น นะก็คงจะไม่เป็นทำนองนั้นแต่ว่า เพื่อความเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้น และก็การดูแลรักษา ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง นะนี่ก็ขอทำความเข้าใจ นะก็ขอให้ท่านที่ อยู่ก่อนแล้วก็ขอให้คิดเสียใหม่นะ คิดด้วยทำด้วยนะก็อยากจะได้มารวมกัน นะก็มีผู้ที่อยากจะหวังดีหรือว่ามีเจตนาแอบแฝงอะไรทำนองนั้น นะยังไงก็ส่งที่ของเมรุลงไปในดินก็ประมาณสักสามเมตรกว่าๆเกือบเกือบสี่เมตรด้วยกัน นะที่กิตกาธานนั้นก็เป็นเสา สองต้นระหว่างความห่างกันก็ แปดสิบเมตรนะเพื่อที่จะ ได้แขวนกด กดนี้ก็มีขนาดใหญ่ นะกว้างนี้ก็แปดเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรด้วยกัน ริ้วนี้ก็สามสิบสองริ้ว นะหมดต้นตาลไปประมาณสักแปดต้นถึงเก้าต้นนะก็คง วัดป่าห้วยตาดก็คงจะได้ แนะนำในคำสอนสำคัญนี้ ยังไงผู้ที่จะทำบุญนะก็จะ ยังไงก็ต้องจากการทานแล้วก็เปิดคืน กับ กิจการทาน ส่วนหญ้า ในส่วนหญ้านั้นก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะก็ยังต้องการผู้ที่ดูแลรักษา เออ ก็ฝากไปยังผู้ที่เป็นเจ้าของสุนัขนะมีอยู่สามสี่ตัวด้วยกัน สีดำดำสีขาวขาวก็มีนะเมื่อเช้านี้ ก็จะไปเขียนป้ายบอกอยู่ว่าหมาขึ้นไปแล้วสุนัขขึ้นไปเล่นแถวๆนั้น นะไปกัดหญ้าพังหมดแล้วก็กิจการทานนั้น หญ้านี้ พังหมดเลยเมื่อเช้านี้ต้องได้ มีเจ้าหน้าที่ไปปลูกใหม่ นะนี่ผู้ที่เป็นเจ้าของสุนัข ยังไงก็ เตรียมที่จะที่จะรู้ นะ ดูแลช่วยกันทำกันอีกช่องทางหนึ่ง นะเพื่อที่ ตามประรำพิธีแล้วก็คงจะเต็มไปด้วยผ้าแล้วก็ดอกไม้มาสวด ที่ประรำพิธี ต้อนรับพระเถรานุเถระที่จะเข้าไปประกอบพิธีสำคัญในช่วงวันที่สามสิบ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งเมษายน นะก็คงจะได้ ไปประกอบพิธีกันที่นั่นโดยเฉพาะวันที่สามสิบ มีนาคมเวลาตอนเย็นนะก็คงจะได้ไปบำเพ็ญกุศล เข้าร่วมพิธีเพราะว่าในวันวันนั้นก็จะมีการถ่ายทอดสด ภาพนั่นก็คมชัดภาพทั้งภาพและเสียง นะภาพเฉพาะอยู่ที่ศาลาแล้วก็อยู่ กองอำนวยการหรือว่าแผนกภาพในทุกหลายๆคนที่มาจอง เดี๋ยวก็มีจนไปถึงวันที่สามสิบ มีนาคมเพราะว่าในวันนั้นก็จะเป็นวันสุดท้ายด้วย แต่ก็ในวันนี้ก็มีวันที่ยี่สิบ สามก็มีหลวงปู่เสนปัญญาทโร วันที่ยี่สิบสี่นี่ก็คือคุณโกสิทธิ์ วันที่ยี่สิบ
ทำได้ทุกหนทุกแห่ง นะนี่ก็คงจะเป็นการดี นะสำหรับที่จะได้คิดได้อ่านไตร่ตรองอย่างนั้น นะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์เราอย่างหาคุณค่าไม่ได้ โดยเฉพาะหลวงปู่จันทราถาวโรท่านก็ได้ทำ มาให้คณะสัตยาญาติโยมตลอดทั้งพระภิกษุสามเณรได้เห็นได้ประจักษ์แล้วว่าสิ่งที่เราสิ่งที่ท่านบำเพ็ญเพียรมานั้น มีคุณค่ามีราคามากน้อยเพียงใด นะไม่เช่นนั้นคณะสัตยาญาติโยมก็คงจะ ไม่ได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทอง ที่ท่านหามาได้ด้วยความยากลำบากใจมากที่สุดก็ยังอุตส่าห์มาทำโรงทานมา นอนกลางดินกินกลางทราย อยู่อย่าง ไม่สะดวกสบายนั้นท่านอยู่ที่บ้านนะอันนี้ก็ด้วยบุญด้วยกุศลของท่าน แล้วก็ด้วยบุญด้วยกุศลของท่านเอง นะบุญของหลวงปู่เอง ได้แผ่กระจายแล้วก็ได้ ปกป้องรักษาแล้วก็บันดลบันดาลให้เราได้มาเจอกันได้มาทำบุญกัน อันนี้ก็เป็นสิ่ง
เดี๋ยวจะไปจ้างเขาพิมพ์เล่ม
เป็นตัวอย่าง
เออตัวอย่าง
อันนี้ไม่ใช่ของอันนี้ไม่แต่มี
ไม่
ขีดไว้ให้จะขีดไว้ให้ด้วยด้วยใช่ไหม
นี่อันนี้อันนี้จริงๆมันขีดตรงนี้เขียน
อ่าเขียนได้ไหมเนี่ยเขียน
เอาเขียนในนี้ เอาในนี้ดีกว่าชัดกว่า
ให้
ว่า
ขีดเป็น
ช่วงนี้กำลังดังใช่ไหม
เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นมันกำลังใช้ ใช้งาน เนี่ยพิมพ์เขียนกคหนึ่งสองแปดห้ากรุงเทพอะไรเขียน
ตอนนี้โยโนกำลังดัง
โน โนก็เอาไปเลย มีปากกาจริง อันนั้นใช้ไหมเนี่ย รถติดนะเนี่ย
ไปที่ศาลาก็ได้ไปที่ศาลา ไปที่ศาลาการประเรียน ด่วนเลยด่วนเลยตอนนี้เลยนะ
โยโนเป็นเก้าที่ดี
มีท่านพระอาจารย์ อรไทย โชติวโรนะ
นี่เขียนก่อนเดี๋ยวต้องไปเสนอ
นะ อ่านเขียนก็อ่านยากสักนิดหนึ่งก็ขอไปด้วย
เอง
ลดได้ยี่สิบ
วันที่มาเรามา
วันนี้
ไปเตรียมเนาะ
ครับ
ทำมะพร้าวอะไรจะมาทำอะไร
มาก็เราอยู่ที่อาจารย์ บอกว่าอย่าขอหมอลำ ฟังไม่ถูก
เฮ้ยหมอลำไม่ว่า
อย่า พวก
ไม่ใช่ของของ
อ้าวไปไหนแล้ว
โน่นครับกำลังขโมยถ่ายครับ
อ๋อ อ๋อ
ไม่แน่
คือเนี่ยยังไง มันแสนกว่าบาทให้ให้มันต่ำกว่านี้ได้ไหม ให้ต่ำกว่านี้เยอะหน่อย
ต้องขอประชาสัมพันธ์
ลูกกี่คนแล้วเนี่ย
ผมสองครับ
คณะเจ้าภาพที่จะสวดพระอภิธรรมท่านวันนี้ คือคณะหลวงปู่เส ปัญญาธโรวัดป่าหนองแสง จังหวัดอุดรธานีท่าน และคณะ ศรัทธา ญาติธรรม ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม
เออสวยดี
แล้วก็มี
ผมผมเนี่ยถ้าเห็นหน้าผม
เอาเนี่ยเอาสีแบบเนี้ยแต่เป็นสีสีเหลืองสีชมพูก็ได้
เดี๋ยวสีอื่น